สวัสดียามเย็นๆนะฮะ น่าจะเข้าสู่ช่วงเย็นแล้วล่ะ ก็ ขาดเสียไม่ได้อีกสักคลิปหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ ฝึกเล่นเพลงอย่างศิลปินนะครับ ก็เป็นวันนี้ก็จะมาแนะนำในเพลงของเพลงขอโทษของ พี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับ ในคลิปเนี่ย ผมเล่น F sharp นะฮะ ก็จะเป็นคีย์ที่น่าจะตรงกับ ที่ใน YouTube ที่เขาออนไลน์หรืออัปโหลดขึ้นมา แล้วก็ในอัลบั้มของเขานะครับ ซึ่งเข้าใจว่าในการบันทึกเสียงเนี่ยคงจะบันทึกด้วยคีย์ G นี่แหละ แต่ว่า drop เสียงเป็น E flat นะ drop เส้นสายเนี่ยลงหนึ่งหนึ่งครึ่งเสียงนะครับ เมื่อเราเล่นจับ ให้มันตรงกับในคีย์เมื่อเรามาตั้ง guitar ปกตินะมันเลยกลายเป็น F sharp นะ จริงๆแล้วก็คงจะเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำนะ นะครับ เพราะว่าเสียง guitar ตีคอร์ด guitar โปร่งอะคูสติกเนี่ยมันเป็นเสียงที่เป็นมีน่าน่าจะเป็นสายเปิดนะครับถ้ามีเสียงเสียงกังวานของสาย Open String อย่างนี้นะฮะอ้าวไหนๆเมื่อว่าจะให้ตรงก็ F sharp ก็ F sharp นะครับอ้าวมาเล่นตำแหน่งนี้ก็แค่ผัน position มาแค่นั้นเอง แต่ว่าในการตีคอร์ดเราจะยึดคอร์ดด้านนอกเป็นหลักนะโซนนอกก็คือจะให้เสียงที่อ้วนกว่า นะครับ ถ้ามาเล่นตรงนี้ มันจะได้เสียงแหลมนะก็คือเสียงที่ มีโทนแหลมกว่านะครับอ่ะ ครับ นะฮะเอานะฮะ ขึ้นด้วย F sharp ตีคอร์ด strum นุ่มๆนะครับ ก็ขึ้นลองนะฮะ จริงๆกลุ่มคอร์ดก็เป็นตรงนี้ แล้วก็ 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 นะครับ ตามนั้นนะฮะ ทีนี้โซโล่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับเดี๋ยว เมื่อกี้ผมทำไปรอบแล้วติดลิขสิทธิ์ <laughs> ก็เอาคำมาใช้ไม่ได้นะ โซโล่มันคือ นะครับพอหลังจากขึ้นท่อนโซโล่เนี่ย มันต้องการ แล้วจังหวะหนึ่งยกตึก นะครับอ่ะมาดูโซโล่กันนะฮะ ที่มันต้องการเธอ คำว่าเธอมันจะลงพร้อมกับตรงนี้เลยฮะ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้หรือ นะครับ ที่มันต้องการเธอ นะครับ ที่มันต้องการเธอ ก็คือ โซโล่ไปเลยฮะให้อยู่ในสเกลตรงนี้แล้วก็ position รักษาสัดส่วนแบบนี้ฟังยังไงมันก็เป็นเพลงนี้นะฮะอย่าไปซีเรียสว่ามันต้องเม็ดตรงนี้ตรงนั้นนะครับดูโดยรวมบริบทของการเล่นและลักษณะการเล่นแล้วคุณจะเข้าใจว่าบางครั้งในการเล่นโซโล่เพลงของศิลปินเนี่ย คุณเล่นบนเวทีเนี่ยคนฟังเขาไม่ได้มาจับเม็ดว่านิ้วจะต้องแปะตรงนี้เปี้ยปะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เล่นให้มันรู้สึกสบายมี feeling ของความเป็นดนตรีที่ไพเราะที่กินใจ ยังไงก็ใช่เพลงนี้อยู่ดีนะฮะโอเค นะครับ มันจะเป็นสายคู่นะ หรือไม่คู่ก็ได้ไม่เป็นไรฮะอ้าว แล้วก็ สังเกตตรงนี้เนี่ยจะเป็นลูกลิกของบลูส์นี่แหละฮะ มันจะกดคู่ตรงนี้ไว้ อันนี้คืออะไร นะครับ นะครับ ก็จดนี่แหละกดตรงนี้เลยนะฮะแล้วนี่มันก็จะตามโน้ตมัน ตื้อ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 นะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็ตีคอร์ด แล้วก็จังหวะหนึ่งยก นะครับ ก็ไปฝึกกันนะฮะลองดูนะสำเนียงแบบเนี้ยเป็นสำเนียงแบบ ที่ทาง ภาคแนวดนตรีเขาก็จะบอกว่าเป็นสำเนียงลักษณะแบบบลูร็อกนะฮะ ballad rock นะก็จะยืนพื้นอยู่บนสำเนียงของความเป็นบลูส์ไอ้ลูกอย่างเมื่อกี้ที่เอานิ้วทาบกดแล้วก็เล่นดิ้ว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 นี่นะ อันนั้นก็เป็นลูกของ pentatonic ที่ สำเนียงในทางบลูร็อกก็นิยมใช้นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าการเล่นแนวนั้นแนวนี้ในบ้านเราเนี่ยบางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้ตรงกับคำว่าสากลนะนะครับ ถ้าต่างประเทศเขาก็จะเรียกแนวดนตรีว่าเป็นเป็น เป็น ballad rock นะครับ หรือ slow rock ก็อยู่ในกลุ่มล็อกอันนึงแต่เป็นล็อกแบบเบาๆไม่หนักมาก แต่บ้านเราบอกว่านี่เพื่อชีวิต <laughs> เพลงทุกเพลงมันเพื่อชีวิตหมดนะฮะแต่ชีวิตแบบไหนอะแบบโลดโผนกระโชกโคกฮากแบบเกรี้ยวกราดแบบ เดือดดาลแบบ พื้นๆหรือหรือ folk แบบ native ชนพื้นบ้านพื้นเมือง มันเพื่อชีวิตหมดนะดนตรีมันเกี่ยวข้องกับชีวิตอยู่แล้วนะบ้านเรามาเรียกกันอย่างเองว่าถ้าเพื่อชีวิตต้องคาราบาวต้องปูพงษ์สิทธิ์ ไปดูนะฮะดนตรีคาราบาวดนตรีของคุณปูพงษ์สิทธิ์เนี่ย มาจากคันทรีมาจากบลูของอเมริกันหลายๆเพลงนะทั้งเร็กเก้ทั้ง อะไรต่างๆทั้งแนวลาตินทั้งอะไรผสมอยู่ในเพลงของแกหมดนะทั้งเพลงอะไรหนุ่มพเนจรนะถึงจะถึงจะถึงจะ อันนั้นเป็นเพลงคันทรีลักษณะแบบคันทรีแบบจังหวะสองส่วนสี่ของทางฝั่งอเมริกันเลยนะ นะครับไม่ว่าจะของพงเทพโดนชำนาญชีวิตฉันมีแต่นั่นมันเร็กเก้เลยนะฮะ นะครับเพลงรักเดียวของคนคุณปูเนี่ยก็ไปทำเป็นเร็กเก้ก็มี เพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่านั่นคือเพื่อชีวิตแล้วไปรู้สึกแบบ รังเกียจเดียดฉันเอาออกไปอันนี้ แต่คุณกำลังเกลียดตัวกินไข่แล้วนะ เพลงพวกนี้มีที่มาที่ไปจากเพลงสากลมาจากฝรั่งมาจากแนวทางอเมริกันทางตะวันตกทั้งนั้น นะครับเมื่อคุณเริ่มศึกษาตัวนี้มากขึ้นคุณจะเริ่มเข้าใจแล้วได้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  พื้นฐานจากสิ่งใกล้ตัวก่อน แล้วคุณก็จะรู้จักรสชาติของสิ่งใกล้ตัว เมื่อคุณรู้จักรสชาติของสิ่งใกล้ตัวคุณก็จะปรุงแต่งความเป็นสิ่งใกล้ตัวความเป็นท้องถิ่น ในทางดนตรีในบ้านเราเนี่ยได้ตรงกับคนในนี้นะ <laughs> ถ้าคุณไปปรุงทาโก้จากเม็กซิกันมาคนไทยกินอาจจะมันมันไม่เหมือนลาบน้ำตกอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ไม่เกินเลยครับขอบคุณมากครับ